นี่คือแปลงผักคะน้าเด้อจ้า มาอัปเดตอีกเด้อจ้า อัปเดตแปลงผักนี่แหละให้ทุกๆคนได้มาชมกันเด้อจ้า ว่าปลูกใส่กล่องโฟมผักก็ขึ้นงามคือกันเด้อจ้า รดน้ำเช้าเย็นเด้อจ้าทุกๆคน นี่จ้า นี่จะเป็นผักคลื่นช่ายกับผักใบเลื่อย นี่ขึ้นแล้วเด้อจ้าทุกๆคน แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่เจี๊ยบจะให้ดูก็คือ นี่จ้า สะระแหน่ ที่เจี๊ยบเอาลงเด้อจ้าทุกๆคน สะระแหน่งามๆ กำลังขึ้นเด้อจ้า ที่เจี๊ยบใส่กระถางปลูกให้เพื่อนๆ ลงคลิปครั้งที่แล้ว แล้วก็จะมีต้นมะเขือเทศเด้อจ้า มะเขือเทศของเจี๊ยบขึ้นแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวกำลังจะหากระถางลง เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ทุกๆคนได้ดูอีก ส่วนพริกเด้อจ้า พริกบ่เกิดเด้อจ้า เดี๋ยวจะลงใหม่เด้อจ้า เกิดแต่มะเขือเทศ เดี๋ยวเราจะหากระถางลงให้เพิ่นเด้อจ้า เดี๋ยวมาอัปเดตต่อๆไปเด้อจ้าทุกๆคน ขอบคุณที่รับชมจ้า